สวัสดีคุณพ่อนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อคร
คุณพ่อัซื้อเหรียญซื้อหยังน้อค่ะ
บ
ก็มีชื่อเดียวนี่ล่ะมีชื่อว่าสมนึก
พ่อสมนึก
พ่อสมนึก
ครับ
มื้อ
สิงสาธร
อ
มื้อนี้โชคดี
ื ม
พ่อจ้ำเพิ่นเมียแม่นบ่ค่ะมื้อนี้
กลับแล้ว
ยังแต่คุณพ่อสมนึกเนาะจ้าก็ถือว่าโชคดีอยู่แหละพ่อเนาะจ้าเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะคือสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์จังใดคุณพ่อเขามาขอหยังกันเขาได้แม่นบ่
มันแบบว่าที่ตามที่เคยเห็นมาเนาะ
ครับ
จ้า
ลางคนก็มาติดได้แก้ได้ปลดไปนะ
โอ้บ้านนี้โชคลาภเลยคุณพ่อ
โชคลาภนี่ก็ที่ปรากฏการณ์คักๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
คนคนทั้งเฝ้าไร่อ้ายนั่นมาผู้เดียว
ครับ
เงินสิส่งงวดรถก็บ่มีพอเอ้ยว่าซั่น
เออ
อืม
บัดนี้ เขาก็เลยมา มาเว้ามาไหว้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ครับ
มาเว้ามาว่าพันมือเลขว่าเพิ่นเกิดอภินิหารแบบใดบุนี่
อา
รถไปเบิ่งเพิ่นเห็นเลขว่าซั่นเขาซื้อเขาก็ได้นะ
โอ้
โอ
เป็นความเป็นมาเถอะไป
้
ค่ะอยู่นี่สิเป็นวังอัน
มัน
หยังก่อเอิ้นอ้อมกอฤดี
มันมันเป็นจั่งซี้นะชื่อชื่อตรงๆอุทยานอ้อมฤดี
จ้า
อ้อมฤดี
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 บ้านดุงแม่นบ่จ้านี่
อำเภอบ้านดุงตำบลอ้อมกอนี่ล่ะ
ครับ
จ้า
มานี่ชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาเจ้าก็เรียกกันก็บ่ทันเป็นทางการปานใดดอกว่าโฉนดสอง
โอ
อื้ ม
คือ
ก็ก็สิได้ว่าเรียกว่าโฉนดสองนี่เพราะว่าปู่ศรีสุโธ
ครับ
คันวุ่นวาย
อืม
เพิ่นเพิ่นมาพักอยู่นี้
โอ
โอ
ก็สิได้เอิ้น้โฉนด้สองนะ
ครับ
จ้า
มานี่อันนี้เด้อปู่หอคำนี่มีมาแต่พร้อมตั้งบ้าน
อืม
อืมปู่หอคำ
เพิ่นเพิ่นเป็นหลักอยู่นี่เด้อปู่หอคำ
ครับผม
ค่ะเพิ่นอยู่นำกันบ่คะ
เป็น อืม อุทยานอ้อมฤดีนี่ในนอสลนี่มีเก็ดเนี่ยที่เก็ดสิบเอ็ดไร่
ครับ
ให้ว่าพื้นที่หมู่ที่หนึ่งเลยเถอะไป
ครับผม
ค่ะ
ทางเส้นอยู่ด้านนี้ก็มันหมู่ที่หนึ่งเลยนี่อ้อมฤดี
อืม
เป็นบ้านอ้อมกอ
สมมุติว่ามีคนมาขอโชคอย่างนี้เขาก็มาขอกับปู่ใช่ไหมครับเขาจะ
ก็มามาขอกับปู่นี่ล่ะ
ได้ ครับผม
เส้นจังไทยอุดร
ครับ
เขาเจ้าก็มาขอเขาเจ้าเคยเฮ็ดเคยทำหมอ
โอ้ ครับ
งวดก็งวดซีซีเขาเจ้าก็โว้ยก็ซ้ำจะวังเนาะ
อ้อโอ้
เขาเจ้าได้เนาะ
ครับ
พวกพ่อเพิ่นโอ้ยก็บ่มั่นใจเนาะ
ครับผม
อืมพ่อบ่ซื้อนำเพิ่นติ
<laughs>
โอ้ยพ่อให้ว่าพ่อเขามาอยู่นี่ ช่วงแรกนั่นซื้อดีอยู่ดิ
ครับ
เออ
ต่อมานี่มันเป็นจั่งใดล่ะหึมันเป็นจั่งใดก็เลยบ่ค่อยอยู่อยู่
เป็น แต่ว่าขอให้ผู้อื่นได้อยู่
ผู้อื่นนั่นก็บ่ได้ประวอกันละนากับเพิ่นที่ว่าขอให้ผู้อื่นนี่หันผู้ใดบริสุทธิ์ใจขอเอาเลย
ขอหม้องใดพ่อ
อืม
ขอพุ่นเฮาแต่ง
พ่อพาพาไป
นี่นะขอนะขอ
ขอแหน่พ่อไป
ขอน้ำปู่ดำ
คือจะไปล้วงไหบ่พ่อ
นั่นล่ะ
โอ
บางคนก็
้
อธิษฐานเอา
ค่ะ
อธิษฐานเว้ากับเพิ่นขอโชคขอลาภบางคนก็ไปฝันเอาอยู่บ้านก็มี
โอ
อืม
เขาเจ้าถือเขาเจ้ามาจังรู้ก็มี
้ ครับ
สันดิพวกบึงกาฬเด้อพวกบึงกาฬมาชุดหนึ่งเขาเจ้าก็มาหาญาตะเคียน
อยู่ในป่าพู้นเดะบ่จ้า
ก็บ่ได้ดิก็บ่ได้ตัวใดดิเขาเจ้า
อืม
อืม
ไปฝันเอาอยู่พุ่นอยู่บ้าน
อื
โอ้ ต้องมาสัมผัสเองสิดีเนาะ
ม
ดีคันคันสัมผัส
บอกพิกัดแหน่คุณพ่อ
แต่ว่ามื้อนี้คันมันเหมาะเหมาะคันมันมีคันมีทรงเหมาะขนาดเลย
โอ
อืม
มัน้หั้งบ่ใครมีมากปานใดเนาะทรงก็ได้
ครับ
เขาเจ้าก็อยู่ไกล
บ้าน บ้านเรานี่คือบ้านอะไรครับพ่อครับ
บ้านอ้อมกอ
บ้านอ้อมกอ
ตำบลอ้อมกอ
ครับ
อำเภอบ้านดุงนี่ล่ะ
อื ม ใช่ไหมครับพ่อ
ปู่องค์ดำ
คือคนเขาจะมาขอแล้วเขาจะได้โชคได้ลาภกันใช่ไหมครับพ่อ
คุณพ่อไปเอามีแล้วนี่บ่
ปู่องค์ดำนี่เด้ออันช่วงนึงเนาะ
ครับ
เขาลักรถมาใส่
อา
อยู่บ้านดุงนี่มาหาพอ
ครับ
พอได้พามาเว้าปู่ดำนี่ล่ะ
อืม
สองมือนี่ได้ขึ้น
โอ้
เขาเขาบนไหมเขาบนเลย
โอ
ครับ
้
บนหัวหมูเลย
เออ ขอได้มอไซค์คืน
บาดนี้พ่อก็เลยเอาม่นเด้อปู่เอ้ยว่าได้ขึ้นไหม
อืม
อื
อืม
ม
ปู่ดำต้องซอยเป็นหาที่ซอย
ไป อืมซอยคุณซอยค่ะ
ครับ
ลูกหลานอยากที่ทำขอความช่วยเหลือโอ้ยได้ฝันเลย
วันนี้พ่อก็จะพาขอโชคนะครับผม
ค่ะทีนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้ความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะเนาะ
ครับ
บาดนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้เอา
ให้พ่อขอโชคให้เหรอครับผม
เฮา
มอง
เฮาต้องแต่ง
แต่งขันห้า
แต่งขันห้าเด้
ครับ ได้ครับพ่อ
ให้พวกท่านทั้งสองนี่ล่ะ
เป็นคนแต่ง
ยก ยกขันห้าเด้
ครับ
ยกขันขอย่อขันห้าวันเนาะ
โอ้ ได้ครับพ่อ
อืม
อืมเนี่ยเฮ็ดเลย
อ่ะเดี๋ยวแต่งขันห้าก่อนเนาะพ่อเนาะ
กำลังแต่งกันหา
อืมแต่งขันห้า
มีจานบ่พ่อ
มีอยู่สั่นบอกชื่อเลย
ให้ให้ ให้พวกผมอธิษฐานใช่ไหมครับพ่อ
เอออธิษฐานใช้ขันน่ะชื่อว่าจังสันจังซี่ละชื่อว่า
โอ้
มาจากหันจากนี้
ครับ
มื้อนี้จุดประสงค์ว่าสิมาขอโชคขอลาภนำปู่ขอคำช่วยเหลือนำปู่นี่ล่ะ
ครับ
ให้ว่าฟังแต่ว่าขอขอพรนำเพิ่น เฮาเฮาสิเอาทุกอย่างเด้
ครับ
ขอนำเพิ่นเด้
โอ้ครับผม
เป็นซั่นเด้
ครับสาธุครับ
อืมอืมนี่ล่ะ สาธุเด้อปู่ดำเว้ยปู่ดำคำแสน ให้ว่าขอเชิญปู่ รับ ดอกไม้ธูปเทียนพร้อมปัจจัย หนึ่งร้อยบาทเด้อปู่เอ้ยนำลูกนำหลาน บอกบอกเพิ่นเลย
ครับ
ค่ะ
ซื้อเพิ่นซื้อซื้อทั้งสองคนเลย
ค่ะ บอก มาเป็นดวงตั้งอยู่
อืม อืมมาจุดประสงค์ว่าจะมาขอพรขอโชคขอลาภนำปู่นี่ละ ให้ปู่นี่ช่วยเหลือลูกหลาน <coughs> การงานการเงิน ก็ให้ดีขึ้น ลูกหลานขอพรนำปู่เด้อให้ดีขึ้นกว่าเก่าอีเฮ็ดอีหยังทำหยังก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานที่มามื้อนี้ถือว่า เป็นลูกในบ้านหวานในสวนของปู่เด้ การเป็นอยู่ก็ให้ ปู่ดูแลประคับประคองให้อยู่ดีกินดี ให้ร่ำให้รวยเด้อถือว่าซอยเหลือลูกหลาน อย่าให้ขัดสนอีหยัง อีหยังก็อย่าให้มีแนว ขัดข้องหมองใจเด้อให้อยู่ แบบสบายสบาย ถือว่า มันจังได้ก็ให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อปู่เอ้ยซอยเหลือลูกหลาน ทุกวิถีทาง บาดนี้เด้อบาดนี้เด้อลูกหลานนี่ขอโชคเด้อมื้อนี้ สิขอโชคนำปู่เสี่ยงโชคเบิ่ง ให้ถือว่า ให้ปู่นี่โผดผายลูกหลานให้ร่ำให้รวยถึง ถึงสองนี่ล่ะ
สา
มาแต่ไสล่ะหึ
แต่อำเภอหนองหาน
หนองหานครับ
หนองหาน
ครับพ่อ
อยู่โตอำเภอหนองหานเลยบ่เด้อ
เอ่อออกมาทางนอกอยู่ค่ะลาน
แถวบ้านสร้อยพร้าวไหมพ่อ
ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์อะค่ะ
ตำบลซอยเผา
จ้าตำบลซอยพร้าว
ครับผม
นี่ละเพิ่นก็สิรับทราบ อยู่ตำบลซอยเผาเด้ออันปู่เอ้ย ว่าถือว่าเป็นลูกในบ้านวันในสวน ให้ซอยประคับประคองการเป็นอยู่หน้าที่การงานอันการเงินก็ให้ดีหมดคู่อันคู่อย่าง ให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวย ให้เป็นเจ้าคนนายคน ถือว่า เป็นลูกเป็นหลานปู่แล้วปู่ก็รับทราบแล้ว ถือว่า ฮู้ฮู้แล้วลูกหลานมาหาปู่ก็ฮู้ว่า ปู่นี่ซอยเหลือ ลูกหลานทุกวิธีทาง ให้ว่าเมื่อนี้ให้ซอยเด้อขอความช่วยเหลือจากปู่เด้อให้ซอยลูกซอยหลานทั้งสองนี่ละ
สาธุ
ก็จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ก็ คือเก่านั่นละปู่เอ้ยถ้าลูกหลานร่ำรวยแล้วก็ลูกหลานก็บ่ถิ่มบ่ว่างนี่เนาะ
ครับผม
ก็สิมาหาคือเก่าแม่นบ่
มาหาคือเก่าครับ
ค่ะ
เออก็บ่เป็นนั่นดอก ถือว่าผู้ขาเด้อเป็นพยานว่าจังใดก็ได้ลูกหลานมาหาโดยแท้จริง ปู่ก็ให้ซอยโดยแท้จริงเลยอย่าให้ตกให้ตกฟากลากดินเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุ
ธุ เอาเอาหลักหน่วยก่อนเอาหลักหน่วย
สองตัวล่างก่อนเด้อปู่
อืมเอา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 หลัก
ไปหยิบลอตเตอรี่ง่าย
เอา
อืม
เอาขึ้นเจริญหน่วย
นะครับเอาเสี่ยงโชคแล้วครับผม
อืม เลขแปด
อันไหนอันไหน
อืม
ฮะ
แปด
แปด
อ่า
โอ้เลขแปด
ขอสองตัวล่างได้นี่
สองตัวล่างมาแล้วครับแปด
ค่ะสองตัวล่างขอสามตัวอืมเลขหยังก็เลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
แปดหนึ่ง
อืม
ขอสองตัวล่างได้แปดหนึ่ง
อืม แปดหนึ่งนะครับสองตัวล่าง
อ่าเพราะว่าสามตัวขอมาแต่ทั้งพุ่นแล้วขอจากหัวปูมาแล้ว
อืม
คือได้แต่เลขหนึ่งแต่พวกนั้น
ที่ ที่ที่เขาว่าเว้าเองก็เขาก็บอกสิบแปดเด้
โอ้
อีดีบอกปู
สิบแปด
โอ้
โอ
บอกขี่รถ
เอ้อ
ขี่รถมาเห็นไหม
เขาก็ได้สิบแปดเหรอครับพ่อ
เขาเขาได้สิบแปดเขาบอก
โอ
ทางนอก้ เนาะเด้
หนูได้แปดหนึ่งเพิ่นก็ได้สิบแปดคือเบิกทรัพย์ติอ้าคือสิได้ตัวเดียวกันแท้
อปู่เอ้ย เด้ อปู่เอ้ย
อื ม
แม่นๆเด้อปู่เอ้ยลูกหลาน
นี่แหม่
เอา
ลางได้ได้สิบแปดขอน้ำปู่ดำ
ครับ
ขอแต่ลางเท่านั้น ไปดึงลอตเตอรี่เนาะพอเนาะ
อืม